สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ เขาคิดว่าตอนนี้คุณ มีความหลงใหลได้ปลื้มนะคะ มีความแบบรักชอบ รู้สึกแบบ ทุ่มเทออกแนวแบบคลั่งรัก เหมือนคุณแบบ ชัดเจนในความรู้สึกมากๆ แล้วก็ take action แบบชัดเจนอะคือคุณการแสดงออกคำพูด คือทุกอย่างมันชัดเจนมากๆ จนเขารู้สึกได้ เขาสัมผัสได้ว่าคุณรักเขามาก คุณชอบเขามากๆ แล้วเหมือนกับคุณตั้งเป้าเอาไว้แล้วอะคุณตัดสินใจไปแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาคือคู่ของคุณ เขาคือคนที่เขาเป็นเป้าหมายของคุณอะไรอย่างเงี้ยฉันต้องได้คนคนนี้ให้ได้ <laughs> เดี๋ยวคุณทำอะไร คุณไปทำอะไรเนี่ย คุณลุกเขาแรงมากเลยเหรอ เนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอะมีความน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่าคุณให้เขาเต็มที่ คุณทำทุกอย่างเต็มที่ แต่ เขาอะ กลับ ไม่ได้ให้คุณ เท่าที่คุณให้เขา คือมันมีการให้และการรับไม่เท่ากัน เขารู้นะว่าคุณไม่พอใจ เขารู้ว่าคุณ รู้สึกผิดหวังอะ เราเข้าใจนะ คือคุณทุ่มเทเต็มที่ คุณก็หวังว่าจะมี feedback กลับมา ที่มันแบบเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันไม่ได้ดั่งใจ พอมันไม่เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังหรือที่คุณคิดไว้ คุณก็อาจจะมีแบบความรู้สึกน้อยใจ รู้สึกผิดหวัง เสียใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีความกังวล มีความคิดมาก เริ่มไม่มั่นอกมั่นใจ ทั้งที่โอเค แต่เขาก็รู้ว่าคุณน่ะ ก็ยังพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะเชื่อมั่นในตัวเขา พยายามที่จะ เขารู้นะ คุณพยายามที่จะไม่คิดมาก เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ได้ แต่ลึกๆในใจคุณน่ะ เขาก็รู้ว่าคุณก็ไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่ แล้วก็มีความกังวล มีความไม่มั่นใจ มีความลังเลอยู่เหมือนกัน คือคุณไม่ได้แบบมั่นใจในตัวเขา 100% ถามว่าคุณมั่นใจในตัวคุณเองไหม คุณมั่นใจมากว่าคุณรักเขา แต่คุณก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะทนกับเขาได้นานแค่ไหน คุณจะแบบพยายามเข้าอกเข้าใจหรือ ยอมอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยได้นานแค่ไหน รักมันก็รัก แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมัน toxic หรือว่ามันไม่ตอบโจทย์คุณน่ะ มันทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอ่ะ คุณก็เริ่มไม่แน่ใจอ่ะ คุณก็เริ่มไม่แน่ใจว่า คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย หรือจะทนแบบเนี้ยได้นานแค่ไหน ไพ่มันดูย้อนแย้งกันยังไงไม่รู้อะตลอดเลยอะตั้งแต่แรกคือ3ใบมันจะมีใบหนึ่งที่มันจะออกมาย้อนแย้งกับ อีก2ใบตลอดเลย เรามองว่ามันเป็นความรู้สึกสับสนในใจคุณนะคะ คือเขารู้นะว่าคุณพยายามทำความเข้าใจเขา ส่วนหนึ่งคุณก็เหมือนจะเข้าใจเขาแหละว่าเขาเป็นคนแบบนี้ คือบางครั้งอะเข้าใจ แต่มันก็มีบางครั้งบางอารมณ์ คล้ายๆ บางวัน อารมณ์บางวัน มันแบบหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย เปรียบเทียบง่ายๆนะ คือถ้าเป็นผู้หญิงอะอย่างช่วงมีประจำเดือนอย่างเงี้ย มันจะเป็นช่วงที่หงุดหงิดง่าย แล้วก็จะแบบคิดมาก น้อยอกน้อยใจ มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณไม่มีประจำเดือนแต่มันก็จะมีบางวันแหละที่มันจิตตก มันมีบางวันที่ความรู้สึกมันแบบ คือแค่ตื่นมาปุ๊บวันนั้นอะมันอารมณ์ไม่ดี มันอารมณ์ไม่ดีเอง ไม่ว่าอะไรมันก็ ไม่เข้าหูไม่เข้าตา อะไรมันก็เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้หงุดหงิดได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นช่วงบางวันบางเวลาที่ความรู้สึกหรืออารมณ์อ่ะมันจะอยู่เหนือเหตุผลอยู่เหนือความเข้าอกเข้าใจ โดยปกติแล้วคุณจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาดีมาก เหมือนคุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง คุณรู้ว่าเขาเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนไม่ค่อยพูด เป็นคนเงียบๆ เป็นคนที่ไม่แสดงออก เพราะฉะนั้นจะมาคาดหวังให้เขาแบบ take action อะไรแบบชัดเจน ทำอะไรที่มันแบบเหมือนคุณอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ คุณก็เข้าใจในจุดนั้น บางวันเข้าใจ ไม่ใช่บางวันสิ คือโดยปกติอะเข้าใจ แต่มันจะมีบางวันที่รู้สึกแบบ ไม่โอเคอะถึงเข้าใจแต่ฉันก็ไม่โอเคอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ <laughs> ก็มีบ้างนะคะ ที่แบบว่า คุณก็อาจจะงอน อาจจะงอยนอย แล้วก็อาจจะแบบว่า คืออาจจะมีการแบบ เงียบๆกันไปบ้าง หรือห่างๆกันไปบ้าง เดินหนีไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกิดขึ้นบ้าง แต่ถามว่ายังรักอยู่ไหมก็ยังรักอยู่แหละ เขา รู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง กล้าได้กล้าเสียกล้าทำแล้วก็ คือคุณรักเขาคุณก็แสดงออกเต็มที่คุณไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้คิดอะไรมากมายอะรู้แค่ว่ารักก็คือรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณใช้ความรู้สึกเป็นเครื่องนำทาง เขาคิดอย่างนั้นนะแล้วก็ คุณไม่กลัวว่ามันจะมีปัญหาอะไร มันจะมีอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่รู้แค่ว่า ฉันเต็มที่กับคนนี้แค่นั้นพอ ฉันจะต้อง คบหากับคนนี้จะต้องอยู่กับคนนี้ให้ได้ คุณรอให้เขา แสดงความรักกับคุณรอให้เขาพร้อมบางคนถึงขั้นรอให้เขาเอ่ยปากขอแต่งงานหรือพูดเรื่องการสร้างครอบครัวเขารู้ขนาดนั้นเลยอะเขารู้ว่าสิ่งที่คุณรอคือเนี่ยคือ10ถ้วยอะค่ะ คุณรอเขามาตลอดรอความชัดเจนรอคำพูดอะไรบางอย่างจากเขาบางคนคุณรอขอให้เขาให้เขาขอคุณเป็นแฟนอะในกรณีบางคนแบบเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์แบบคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอให้เขาขอเป็นแฟน บางคนรอให้เขาขอแต่งงานหรือพูดเรื่องการ แต่งงานการสร้างครอบครัวการย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพูดเรื่องอนาคตที่มันจริงจังอะ บางคนคุณแค่ต้องการให้เขา แสดงความรัก ที่มันชัดเจนหรือมีคำพูดอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ เขาอาจจะไม่เคยพูดไม่เคยบอกว่าแบบเขารักคุณนู่นนี่นั่นหรือว่า อาจจะพูดแต่น้อยอ่ะน้อยครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็การแสดงออกของเขาก็อาจจะค่อนข้างเย็นชาแบบไม่โรแมนติกดูเหมือน คือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนคนรักกันน่ะแต่จริงๆมันก็คือคนรักกันแหละเพียงแต่ว่าคนรักของคุณ มันเย็นชา <laughs> คุณจริงๆคุณก็เข้าใจแต่ว่าบางอารมณ์คุณก็อยากจะมีบ้างโมเมนต์แบบสวีทหวานงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคู่อื่นเขาบ้างอยากแบบ นะมีโลกสีชมพูบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ บางคนต้องการแค่นั้นเลย บางคนต้องการแค่แบบ พูดอะไรสักหน่อยได้ไหม พูดแบบอะไรหวานๆหน่อยได้ไหม ให้ฉันรู้สึกว่าเธอรักฉัน หรือว่าทำอะไรหวานๆ ทำอะไรดีๆ ทำอะไรที่แสดงออกถึงความรักฉันหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนต้องการแค่นั้น ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้นะคะ เพราะอันเนี้ยมันเป็น ความคิดของเขาว่าเขารู้สึกว่าคุณต้องการสิ่งเหล่านี้ อ่ะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเขารู้หมดแล้วแหละว่าคุณต้องการอะไรแล้วเขาอ่ะจะทำยังไง เขาจะทำให้คุณได้ไหม จริงๆเขาอยากทำให้คุณนะ เขาก็อยากจะทำให้คุณนะ แต่ว่า คือมันมีเหมือน Angel กับ Devil อยู่ในหัวเขาอะตอนเนี้ย ก็รอจังหวะแหละ คือถามว่าเขาทำได้ไหม เอาจริงๆเขาก็ไม่คุ้นไม่ชินกับการทำอะไรแบบนี้ กับการทำในสิ่งที่คุณเรียกร้อง คือไม่ใช่คนหวานๆว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่ใช่คนที่จะมาทำอะไรแบบ เอิกกระเริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็คิดที่จะทำให้คุณ เขาก็อยากจะให้ทำให้คุณมีความสุขเนี่ย แล้วถามว่าเขารักคุณไหม จริงๆเขาก็รักนะคะ เขาก็รักแล้วก็จริงจังกับคุณมากๆ ดูสิ ไพ่ออกมาชัดขนาดนี้นะคะ เขารักคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจนะว่านิสัยของเขาเป็นยังไง ตัวตนของเขาเป็นยังไง เขาเป็นของเขาแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะ ถ้าคุณย้อนกลับไป ถ้าคุณจะสังเกตจริงๆ ก็คือคุณก็ไปชอบคนคนนี้เอง คุณไปชอบคนเย็นชา คุณไปชอบคนแบบ บื้อๆอ่ะ คนแบบไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ก็พูดตรงๆนะ ก็ <laughs> คุณก็ต้องทำใจในจุดนี้ ต้องทำความเข้าใจเขา ซึ่งจริงๆคุณก็เข้าใจแหละ แต่มันก็จะมีแค่บางครั้งบางคราวที่คุณรู้สึกว่าขอสักนิดน่ะ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้หน่อยไม่ได้หรอ มันจะเป็นบางวันบางอารมณ์แค่นั้นเองนะคะ แต่เรามองว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไร มันเป็นแค่เรื่องของ นิสัยใจคอที่มันต่างกัน มันขัดกันน่ะ แต่เขาก็จะพยายามทำให้คุณอยู่นะ พยายามทำให้อยู่ แต่ว่าแบบก็ยังไม่รู้แหละว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะว่าใจหนึ่งมันก็อยากจะทำ แต่อีกใจหนึ่งมันก็เหมือนกับแบบ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ตัวตนน่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ